ดูดวงชาวราศีตุล ดวงทองคำบริสุทธิ์หนึ่งในล้านจะเจอ งง ดวงนี้ธรรมดาซะที่ไหน ดวงชะตาของท่านเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่น นับด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร The Empress มันเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย นวมสิบเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายสิ่งต่างๆต้องอยู่ให้เป็นนะผมแต่ว่าจิตใจที่ทองคำบริสุทธิ์มันเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลก็คือไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับใครมีแต่เมตตาให้กับคนอื่นจิตใจโอบอ้อมอารีเป็นคนรักเพื่อนมนุษย์รักเพื่อนเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้า เป็นคนมีเพื่อนมากเป็นคนมีจิตใจโอบอ้อมอารีมีเงินทองแก้วแหวนเงินทองรอท่านอยู่ทรัพย์สินเงินทองบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้เป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร สามถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเดอะสตาร์ส่องแสงมนจันทรา มีดดาบปักลงมาตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นพระราชาส่งมอบถ้วยทองมันเกิดขึ้นในโชคชะตาแปลว่าเงินทองไหลมาเทมานับจับเงินได้เงินจับทองได้ทองนับดวงแบบนี้ทองคำบริสุทธิ์ชัดๆหนึ่งในล้านจะเจอจิตใจที่โอบอ้อมอารีในลักษณะของคนเกิดชาวราศีตุล คนเกิดราศีตุลมีลักษณะพิเศษครับจิตใจกว้างขวางมีเงินทองไหลมาเทมาตลอดเทวดาส่งมอบให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจแช่มชื่นเงินทองเข้ามาต่อเมื่อผิวพรรณท่านจะผุดผ่อง เพราะฉะนั้นสังเกตในโชคชะตาถ้าท่านรู้สึกผิวพรรณทรุดโทรมรู้สึกไม่สวยไม่หล่อ นะผมดวงชะตานี้ถูกปิดก็เหมือนกับโงเ่เฮงฮวงจุ้ยอะครับที่เขาเชื่อกันอย่างนั้นอะ ที่เขาเชื่อว่าช่วงชะตาของท่านถ้าถูกปิดเป็นยังไงเศร้าหมอง นะครับโงโงเฮงไม่ดีฮวงจุ้ยไม่ดีนี่คือความเชื่อเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้สังเกตให้ดีท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มการส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นพระราชาถือดาบนะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเอเมอรัล นักรบกล้าได้กล้าเสียโชคชะตาบุญกุศลวาสนามุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า Temperance บังเกิดขึ้นในโชคชะตา The Devil บังเกิดขึ้นในโชคชะตาให้ท่านมองแบบแผนมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดปีศาจหมู่มาร นางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีเพราะฉะนั้นหลบหลีกให้ดี ในเมื่อทองคำบริสุทธิ์บังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านก็อย่าให้อะไรมาเจือปนให้ทองคำนะผมลดเปอร์เซ็นต์ลงทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชู ดวงชะตานี้พระราชินีถือดาบตกตำแหน่งไพ่ที่ดีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตาต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาฟ้าผ่าเดอะทาวเวอร์เปี้ยงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานให้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ลื่นเริงสังสรรค์สีไม้เท้าบังเกิด ครับผมโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง งับสองเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาสิ่งต่างๆที่ใครกลั่นแกล้งในโชคชะตาท่านสิ่งนั้นย้อนคืนกลับไปเพราะว่าจิตใจของท่านบริสุทธิ์ยิ่งนักเทวดาต้องเข้าข้างท่านแน่นอน
ดวงชะตาชาวราศีตุล ท่ามกลางลมฤดูใบไม้ผลิที่กำลังโบกพัดชาวราศีตุลกำลังพบจุดเปลี่ยนที่สำคัญในชีวิตเดือนนี้นำมา ซึ่งพลังงานใหม่ และโอกาสมากมายแต่ก็มาพร้อมกับความท้าทายที่จะทดสอบความสามารถในการรักษาสมดุลอันเป็นเอกลักษณ์ของคุณ ภาพรวมดวงชะตา ในช่วงต้นเดือนดาวพฤหัสบดีส่งอิทธิพล เชิงบวกมายังตำแหน่งการงานและการเงินของคุณสร้างโอกาส ให้คุณได้แสดงศักยภาพ และความสามารถอย่างไรก็ตามดาวเสาร์ในตำแหน่งที่แปดอาจสร้างความกดดันในเรื่องการตัดสินใจสำคัญเกี่ยวกับการลงทุนหรือทรัพย์สินรวม กลางเดือนจะเป็นช่วงเวลาแห่งการทบทวน และปรับเปลี่ยนเมื่อดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีมีนความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะเฟื่องฟูแต่อาจเกิดความสับสนในการสื่อสารดาวศุกร์ที่โคจรผ่านบ้านที่เจ็ดจะเสริมพลังความสัมพันธ์และการร่วมมือทางธุรกิจ ปลายเดือนเป็นช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยว ผลเมื่อดวงจันทร์เต็มดวงในราศีตุลของคุณเองนำมา ซึ่งความกระจ่างในเรื่องที่ค้างคาใจมานานคุณจะมีความมั่นใจมากขึ้นในการตัดสินใจและมองเห็นเส้นทางข้างหน้าได้ชัดเจน ด้านการงาน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับความก้าวหน้าในอาชีพของชาวราศีตุลดาวพฤหัสบดีในตำแหน่ง ที่สิบเปิดโอกาส ให้คุณได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานโครงการที่คุณทุ่มเททำมานานอาจได้รับการตอบรับที่ดีและประสบความสำเร็จ สำหรับผู้ที่ทำงานในองค์กรขนาดใหญ่คุณอาจได้รับมอบหมาย ให้เป็นผู้นำในโครงการสำคัญ หรือได้รับโอกาส ในการนำเสนอไอเดียที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงในองค์กรตัวอย่างเช่นหากคุณทำงานในแผนกการตลาดคุณอาจได้นำเสนอกลยุทธ์การตลาดใหม่ ที่ช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างมีนัยสำคัญหรือถ้าคุณอยู่ในสายงานบริหารคุณอาจถูกเลือก ให้เป็นตัวแทน บริษัทในการเจรจาข้อตกลงสำคัญ อย่างไรก็ตามจะมีช่วงเวลาท้าทายในช่วงกลางเดือนเมื่อดาวพุธถอย หลังคุณอาจพบกับความล่าช้าในโครงการ หรือการสื่อสารที่ผิดพลาดเช่นอีเมลสำคัญที่ส่งไปผิดคนหรือข้อมูลสำคัญที่ถูกเข้าใจผิดแนะนำให้ตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียดก่อนนำเสนอและสื่อสารอย่างชัดเจนเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิด ผู้ประกอบการหรือเจ้าของธุรกิจจะพบกับโอกาสในการขยายกิจการหรือปรับปรุงผลิตภัณฑ์คุณอาจได้พบกับพันธมิตรทางธุรกิจ ที่มีวิสัยทัศน์คล้ายคลึงกัน ซึ่งจะช่วยเปิดประตูสู่ตลาดใหม่ หรือกลุ่มลูกค้าใหม่ ตัวอย่างเช่นเจ้าของร้านเสื้อผ้าอาจได้รับข้อเสนอให้ร่วมมือกับแบรนด์ออนไลน์ที่มีชื่อเสียงหรือผู้ให้บริการด้านการเงินอาจได้รับโอกาสในการ พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ร่วมกับสถาบันการเงินขนาดใหญ่ สำหรับผู้ที่กำลังหางานเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสัมภาษณ์งานหรือสมัครตำแหน่งที่สูงขึ้น โดยเฉพาะในช่วงวันที่ ห้าถึงสิบสอง เมื่อดาวศุกร์โคจรผ่านบ้านอาชีพของคุณ การนำเสนอตัวเองอย่างสมดุลระหว่างความมั่นใจและถ่อมตัวจะทำให้คุณได้รับความประทับใจจากผู้สัมภาษณ์ ด้านการเงิน การเงินของชาวราศีตุลในเดือนจะมีลักษณะผสมผสานมีทั้งโอกาสและความท้าทาย ช่วงต้นเดือน เป็นเวลาที่เหมาะสำหรับการวางแผนการเงินระยะยาว และพิจารณาการลงทุนที่มั่นคงดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินอาจนำโชคลาภที่ไม่คาดคิดอาจมาในรูปแบบของโบนัสเงินคืนภาษีหรือรายได้พิเศษจากงานเสริม ตัวอย่างที่น่าสนใจมีชาวราศีตุลคนหนึ่งที่ลงทุนในหุ้น เทคโนโลยีมาเป็นเวลาสองปีในเดือนนี้เขาตัดสินใจขายหุ้นบางส่วน ในจังหวะที่ราคาสูงทำกำไรได้มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ และนำเงินนั้นไปลงทุนในกองทุนรวมที่มั่นคงมากขึ้นเป็นการกระจายความเสี่ยงที่ชาญฉลาด อย่างไรก็ตามกลางเดือนจะเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังในเรื่องค่าใช้จ่าย เนื่องจากดาวศุกร์โคจรผ่านตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับความสุข และความพึงพอใจคุณอาจมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือซื้อสิ่งของที่ไม่จำเป็นเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดเสื้อผ้าแบรนด์เนม หรือการท่องเที่ยวราคาแพงควรพิจารณาความจำเป็นและตั้งงบประมาณอย่างรอบคอบ สำหรับนักธุรกิจหรือเจ้าของร้านค้ากระแสเงินสดจะดีขึ้นในช่วงปลายเดือน โดยเฉพาะหลังจากวันที่ ยี่สิบ เมื่อดวงอาทิตย์เข้าสู่ราศีเมษทำให้ลูกค้าเพิ่มขึ้นและยอดขายสูงขึ้นตัวอย่างเช่นเจ้าของร้านออนไลน์ที่ขายสินค้าตกแต่งบ้านพบว่ายอดขายในช่วงปลายเดือนเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนก่อนเนื่องจากผู้คน เริ่มปรับปรุงบ้านเพื่อต้อนรับฤดูใบไม้ผลิ การลงทุนที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ หรือทรัพยากรธรรมชาติ จะให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวแต่ควรหลีกเลี่ยงการลงทุน ที่มีความเสี่ยงสูง หรือการเก็งกำไรในช่วงนี้การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน จะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับการวางแผน ในระยะยาว หากคุณกำลังวางแผนซื้อทรัพย์สิน มูลค่าสูงเช่นบ้านหรือรถยนต์ ช่วงปลายเดือน เป็นเวลาที่เหมาะสม เนื่องจากคุณจะสามารถเจรจาต่อรองได้อย่างมีประสิทธิภาพ และได้ข้อตกลงที่เป็นธรรมชาวราศีตุลที่กำลังมองหาบ้านใหม่ อาจพบกับทรัพย์สิน ที่มีคุณค่าในราคาที่เหมาะสม ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีตุลที่ประกอบธุรกิจ หรือทำงานในสายงานขายเดือนนี้ จะเป็นเดือนแห่งโอกาสและการเติบโตแต่จำเป็นต้องใช้กลยุทธ์ที่เหมาะสม ในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนยอดขายอาจค่อนข้างคงที่หรือเพิ่มขึ้นเล็กน้อย เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการวางแผนและปรับปรุง กลยุทธ์การตลาดการวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าเก่า และติดต่อกลับเพื่อเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ หรือโปรโมชั่นพิเศษ จะช่วยเพิ่มยอดขายได้ตัวอย่างเช่นเจ้าของร้านเครื่องสำอางที่ติดต่อลูกค้าเก่าเพื่อแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ พร้อมส่วนลดพิเศษ ทำให้มียอดสั่งซื้อเพิ่ม ขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์แรก